สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรฮกหลงนะครับ ตอนอยู่บ้านไม่เคยนั่งสมาธิเลยครับ มาอยู่ที่นี่ได้นั่งสมาธิดีขึ้นครับ นั่งสมาธินิ่งขึ้นครับ มาที่นี่นอนนอนมาที่นี่ตื่นเร็วขึ้น มาที่นี่ตื่นเร็วขึ้น นอนก็เร็วขึ้นครับ มาที่นี่ฝึกกับสสมาธิเป็นระเบียบมากขึ้นครับ ปกปกติเป็นคนดี ปกติ ได้ฝึกพับผ้าครับ ได้ทำวัดเช้าและเย็นครับ ได้ทำความสะอาดวัดครับ ได้มีความรับผิดชอบครับ